สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ร้านเจ๊หนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งกำลังตั้งร้านอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งยำกันนะครับ วันนี้มีเมนูใหญ่เลยนะครับ ยำยกร้านนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องของยำยกร้านนะคะ เอฟ ซี จากนครปฐม นครปฐมใช่ไหม อยู่แถวไหนคะ
นครชัยศรี
นครชัยศรี หิ้วยำไปให้เลย ไม่ให้มีถุงค่ะ
นี่นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ ตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยนะครับ ลูกค้าก็มาแล้วนะครับ ถ้าไม่เรียบร้อยหรือยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆจากต่างจังหวัดด้วยนะครับ ที่แวะมานะครับ
ขนมจีนจะไม่มีปลาทูนะคะ ใส่ถั่วได้
นี่นะครับ เจ๊หนึ่งฝากอะไรถึงหิ้วยำรอบนี้ไหมครับ สำหรับรอบนี้
รีบสั่งได้เลยค่ะ
เรากำหนดวันหรือยังครับ
วันที่สิบแปด วันจันทร์ที่สิบแปดนะคะ วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกับสิบแปด วันจันทร์นะคะ เจ๊หนึ่งหยุดนะคะ ท่านใดที่จะมาหานะคะ งดก่อน แต่วันที่สิบเก้าขายปกตินะคะ รอบที่แล้วนะ น็อกดาวน์กระทันหันของสมุทรสาครนะ หิ้วทุลักทุเลมาก <laughs> ในการทำหิ้ว
รอบนี้รู้สึกว่ามีรอบนี้รู้สึกว่าออเดอร์เยอะนะ เพราะว่าคนไม่ค่อยออกนอกพื้นที่กันเนาะ
อ่า สั่งง่ายขึ้นไง
สั่งง่ายขึ้น
ขอขอถึงปากดีกว่าไม่ต้องมาจะได้ปลอดภัย เป็นสุก
เราจะแยกสุกกับดิบไปนะครับ
พิเศษไง
ถ้าดิบก็คือเราจะใส่รวมกับน้ำยำ
ไม่ใช่ รอบนี้ไม่ใช่แปดร้อยห้าสิบด้วยนะคะขอให้เป็นพันกับห้าสิบบาท มากกว่าปกติอีก เอาถุงใบเล็กมาให้แม่ อันนี้พิเศษแซลมอนนะคะ
ชุดนี้อาจจะช้าหน่อยนะเพราะใส่หลายอย่าง
โคตรยำแล้วก็เหนือกว่าโคตรยำอีกอะเพิ่ม หมึกไข่นี่รอบกินกินแบบว่าจุใจไปเลยนะ รอบนี้มันตัวกลางๆนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหมึกแห้งทำไม่ได้หมึกสดจะเยอะแล้วจะถูกลงอีก
ถ้าโรงแรมปิดเมื่อไหร่ ของทะเลจะถูกเมื่อนั้นนะครับ
ร้านอาหารไม่เกี่ยวกับโรงแรมหรอก
งานโรงแรมร้านอาหาร ของทะเลก็จะถูก
เดี๋ยวใกล้ๆความเย็นในบนรถเลยนะ เพราะว่าแซลมอนที่หนึ่งก็ไม่ได้ให้โดนน้ำไปเลย
ใส่เยอะเพราะน้ำยำเยอะเนาะ โคตรยำมันจะใส่เครื่องเยอะหน่อยนะครับ จะใส่เครื่องปรุงเยอะนิดนึง
สามรสนะคะ ทักมาเหมือนกันนะ เอาไม่สูงเร็ว ได้ไหมลูก ได้แล้วได้แล้ว อ่า
ใส่ไม่หมดฟิลลูก
หนักมากเลย เอาผักเทด้านล่างเทพวกตระกูลไข่แล้วก็ราดด้วยน้ำยำ ไข่
เมนูต่อไปนะครับ
กุ้งสุกหมึกไข่หอยแครง เก็บคอ โอ้โหหนักเกิน
มันรู้สึกว่าโต๊ะเบียดตรงนี้จังเลย คนต้องเอียต้องเอี้ยวเนี่ย วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากนครปฐมอ่านครชัยศรีใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เอฟ ซี จากนครปฐมอยู่นครชัยศรีค่ะ มายกร้าน
จัดไปเท่าไหร่ครับ
บวก หนึ่งพันร้อยห้าสิบบาทค่ะ ยกร้านพิเศษนะคะ สั่งนอกเหนือจากยกร้านอีก ขอเป็นพิเศษเพิ่มนะคะ
มาเพื่อ เมนูนี้เลยโดยเฉพาะเนาะยกร้านโดยเฉพาะเลย
จ้ะอันนี้หมึกไข่กุ้งสุกหอยแครงค่ะ
ครับ
โอ้โหคุณครู
ปูม้าหอยแครงข้าวโพดนะครับ
บวกหมูยอ
หมูยอด้วย
อะไรอ่ะอ๋อ ขนมครกขนมครกญี่ปุ่น <laughs> ต้องเรียกขนมครกญี่ปุ่นเผ็ดไหมคะกลางๆปูม้าหอยแครงหมูยอนะคะข้าวโพด ก่อนให้ลูกค้าเยอะนิดนึง ต้องสอนออนไลน์ไหมอ่ะ
จ้า จ้า
จ้าลูกขอบคุณค่ะ หมึกหมูยอข้าวโพดไหลบัวนะคะ คู่หูไปไหนล่ะไม่เห็นเลย <laughs> พอปิดแล้วก็แยกกันใช่ไหม แต่เราก็เห็นมีครูอ้อมครูอะไรมาหรือว่ามาทำเวร
มายังไปทุกวันค่ะไปโรงเรียนทุกวัน
เราก็ต้องมาทุกวันใช่ไหม
เขาให้ไปทุกวัน เดี๋ยวกลัวแบบว่างงาน
<laughs> มันก็ต้องมีเอกสารเพราะว่าของสารชีพเขาก็ให้อะไรนะ ให้ทำกันบ้านนะนะ ย้อนทำแบบแบบหัด ด้านหลัง นี่ทำไมใหญ่มันเยอะจัง นี่หมูยอหมึกไข่ข้าวโพดไหลบัวนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่สั่งมากันแล้วนะคะ มีกำหนดวันแล้วนะคะวันที่สิบแปดนะคะวันจันทร์นี้นะคะ นี่เลย เป็นออเดอร์เป็นออเดอร์ต้อนรับหลังจากเปิดปีใหม่มาได้นะคะกลางเดือนนี้เลยนะครับกับสำหรับออเดอร์ที่หนึ่งรอบที่เก้านะคะ สามารถสั่งกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่ง
มันก็จะเป็น เปรี้ยวแซ่บๆนะ
เผ็ดได้
แซ่บ
แซ่บๆก็เผ็ดได้สิ
อันนี้เป็นรวมทะเลสุกนะครับ รวมทะเลสุก
ๆกี่ไม้ครับ
ร้อยจ้า
นั่นแหละ
จ้าเก็บได้นะ
เรามาเก็บบรรยากาศช่วงคืนให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากตั้งอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หรือว่าพิมพ์ใน Google Map ก็ขึ้นนะครับ พิมพ์คำว่าร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ แล้วก็ปักหมุดมาได้เลยครับ
ไม่เขาไม่ได้ยินเสียงไงก็เลยบอกเจ๊ไม่มาเหรอ มันปกติเธอจะต้องมาเสียงดังก่อนไง พี่นัดอะไรเนี่ย
ช้อนช้อนแอบหน่อย
อ๋อนัด
เดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้า
เรามาจะเก็บบรรยากาศช่วงคืนให้ดูนะครับ
อันนี้เป็นเมนูปูม้ากุ้งสดพิเศษนะคะสองร้อยห้าสิบ ปูม้าหอยแครงพิเศษปูม้า กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะวันนี้
และฝากสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ